เข้าด้วยกันนั่นเอง วิธีทำถ้าพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้และฝึกทำไปด้วยกันเลยครับ เราจะเริ่มต้นจากเตรียมเชือกที่จะผูกเนี่ยทบมาครึ่งหนึ่ง เราจะทำเป็นห่วงก่อนนะครับ ซึ่งห่วงวิธีนี้เราเคยนำเสนอไปแล้ว แต่วิดีโอนี้เราก็จะนำเสนอต่อ เพื่อที่จะผูกต่อเชือกเป็นห่วงผีเสื้อนั่นเอง ขมวดหมุนเชือกไปแบบนี้นะ แล้วก็ดึงห่วงลงมาข้างล่าง อย่างเร็วนะครับ เพราะเราเคยนำเสนอไปแล้ว หลังจากนั้นเราก็จัดเพื่อสร้างห่วงผีเสื้อก่อน พอได้ห่วงผีเสื้อแล้วนะ เราก็จะต่อเชือกเพื่อทำเป็นห่วงเชือกนี้ โดยวิธีการผูกต่อเชือกแบบเงื่อนผีเสื้อนั่นเอง เราขมวดเป็นห่วงวงกลมเสร็จนะ หลังจากนั้นเรานำเชือกที่จะต่อสอดปลายเชือกเข้าไปในห่วงวงกลม สอดจากข้างบนลงข้างล่างแบบนี้ หลังจากนั้นวิ่งขึ้นมา ผ่านไปยังเส้นหลักของเชือกวิ่ง หลังจากนั้นเราสอดกลับเข้ามายังห่วงวงกลมและตัวเชือกวิ่ง ตัวนี้คือเส้นหลักของเชือกวิ่ง ตัวตรงกลางคือห่วงวงกลม หลังจากนั้นเราก็จัดดึงเข้าที่ เห็นไหมครับ ได้แล้ว